สวัสดีผู้ติดตามช่องจัตุรัสออยล์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมพามาเปลี่ยนตัวเซ็นเซอร์นะครับ ตัว กันหนีบนะครับของประตูรีโมทนะครับ เดี๋ยวมาดูอาการนะครับ ผมก็จะกดเปิดนะครับ อันนี้ก็เปิดปกตินะครับ พอเวลากดปิดนะครับ เวลามีสิ่งของเดินผ่าน มีคนเดินผ่าน มันก็จะเด้งออกนะครับผมกดหยุดครับ แล้วผมกด ปิดนะครับ แล้วผมมีมือผ่านนะครับ มันไม่เด้งนะครับ มันมีเสียงรีเลย์ตัดนะครับ มันไม่เด้งนะครับ มันก็ปิดปกตินะครับ มีคนเดินผ่านมันก็ไม่ถอยกลับนะครับ ผมก็เลย ซื้อตัว เซ็นเซอร์มาเปลี่ยนใหม่นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณ150 บาทนะครับ ก็เปลี่ยนทั้งสองตัวเลยนะครับ เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับ ก็ แล้วก็มีลูกยางมี น็อตมาให้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเปลี่ยนแทนตัวเดิมนะครับ คือตัวนี้นะครับ ก็ก่อนเปลี่ยนก็ดูสายนะครับ ว่าสายไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะครับ จะได้ ต่อ ให้ถูกเข้าที่เดิมนะครับ ผมก็ได้แกะฝามานะครับ ก็จะมีสายที่ผมต่อไว้ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝั่งนี้นะครับ จะอยู่ใกล้ฝั่ง เครื่องนะครับตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ฝั่งที่มี สี่ขั้วนะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ถอดมาเปลี่ยนนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอีกอยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวนี้ใส่แทนเลยนะครับ ผมก็ได้แกะออกมานะครับ ก็มีขา1 2 3 4นะครับ แล้วก็จะมีตัว ที่ต่อ คร่อมกันระหว่างขา1กับขา3นะครับ เป็นกาวกับลบนะครับ ก็ต่อเข้าหากันนะครับ แล้วก็เอาตัวใหม่มาใส่นะครับ ครับผมได้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ก็ ต่อสายเข้าที่เดิมนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีเซ็นเซอร์ดังเดี๋ยวลองมา กดดูนะครับ กดเปิดก็จะไม่ทำงานนะครับ เพราะว่าประตูเปิดนะครับ เดี๋ยวกด หยุดครับ แล้วก็กดปิดครับ นะครับ ถอยกลับนะครับ เวลากดปิดแล้วจะ ถอยกลับเองนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ กดปิดครับ เรามี คนเดินผ่านนะครับ ก็จะเด้งกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนเซ็นเซอร์ ป้องกันการชนนะครับ ก็ตอนใส่ก็ ใส่ ลูกยางกันน้ำด้วยนะครับ ยางกันน้ำนะครับ ก็ประกอบ ขันน็อตไปก็เสร็จนะครับ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามันใช้ได้ก็เลยเก็บไว้ก่อนนะครับ อาจจะก็ใช้อันเก่าอยู่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ